ด่วนค่ะ แม่ทัพภาคที่สองสั่งเอง ตอบโต้เขมรด้วยกำลังทหาร ไม่ต้องรอคำสั่งรัฐบาลค่ะ ช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ทางด้านพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง แถลงที่กองบัญชาการสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยพลตรีสมภพภารเวช ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีและพันเอกสมโชคจันทาศรี ผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม สาม ร่วมแถลงข่าวค่ะ โดยพันเอกสมโชคจันทาศรี ผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม สาม นะคะ เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ได้ส่งชุดเก็บกู้ท่อนระเบิดจำนวน เจ็ด นาย เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ พบจุดแรกที่พบ สาม ทุ่น ลักษณะการวางบนผิวดินรัศมีการวางห่างกัน สี่สิบ เซนติเมตร มีใบไม้ปกปิด จุดที่สองค่ะ เจอ ห้า ทุ่น การวางเหมือนแบบแรก แต่รัศมีการวางกระจายออกไป ห่างประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ จากการเก็บกู้ทั้ง แปด ลูกนะคะ มีตัวอักษรชัดเจน ประกอบการวางสามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นของใหม่ หากเป็นของเก่าจะมีวัชพืชปกคลุมและสำหรับจุดที่วางเลยแนวการวางกำลังทหารกัมพูชาประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กองกำลังสุรนารีจะเก็บกู้ทั้งหมด เนื่องจากอยู่ในแผ่นดินไทย โดยใช้ความระมัดระวัง และคาดว่ายังมีหลงเหลืออยู่อีกเป็นหลักร้อย เป็นชนิดเดียวตามที่ปรากฏเป็นข่าวค่ะ โดยพลโทบุญสินนะคะ บอกว่าเป็นการวางที่แนวหน้า ซึ่งต้องผ่านกำลังฝ่ายไทยเท่านั้น ผ่านผู้บังคับหน่วยของทหารไทยถึงจะไปที่แนวหน้าได้ ดังนั้นจึงต้องเป็นฝ่ายคู่กรณีก็คือเขมรนะคะ แล้วคาดว่าเป็นการวางก่อนที่จะมีการปรับกำลังออกจากช่องบก คาดว่ามีการวางอีกเป็นจำนวนมากเป็นหลักร้อยก็คือ pmn2 นะคะ แล้วจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมีการเก็บกู้ให้หมดค่ะส่วนการที่เขมรเนี่ยกล่าวหาว่าเป็นทุ่นของฝั่งไทยวางไว้เองนั้น แม่ทัพภาคที่สองบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะชี้แจงยังไงก็ได้ แต่คงไม่มีผู้บังคับหน่วยคนไหนที่จะมาวางใส่ลูกน้องตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้ามีเนี่ยก็คงจะเลวร้ายมาก และเรารับไม่ได้อยู่แล้ว และเป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันเลวร้ายแล้วก็ชั่วร้ายมากโดยกองทัพภาคสองจะรายงานไปยังกองทัพบกเป็นบึ้มวางใหม่นะคะ ไม่ใช่บึ้มที่กองทัพบกใช้อยู่ และให้เป็นเรื่องในระดับรัฐบาลจะดำเนินการ ส่วนจะใช้เวทีโลกในการกดดันนั้น ให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศในนามรัฐบาลไทยในการดำเนินการประท้วงไปยัง ยู เอ็น ยืนยันนะคะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นแผ่นดินไทยอย่างที่ผู้นำเขมรและก็ทุ่นที่อยู่ในเขตของประเทศไทย ถ้าเขาวางเขาก็แทรกซึมเข้ามาวางในช่วงที่มีการลาดตระเวน ไม่คาดคิดนะคะว่าจะมีการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา เพราะว่าเดิมเนี่ยเราระวังแต่บึ้มเนี่ยค้างเก่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมาวางใหม่นะก็ไม่คาดคิดว่าเขมรเนี่ยจะเล่นกันแบบนี้เพราะว่าทั้งสองประเทศเป็นคู่สนธิสัญญาอนุสัญญาออตตาวานะคะไม่ให้ใช้ทุ่นระเบิดถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องเฝ้าระวังและก็ต้องระวังลูกน้องของเราด้วยส่วนการตอบโต้นั้นบางโอกาสถ้าจำเป็นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันต้องดูว่าเขมรเนี่ยมีอะไรบ้างและเราจะยังไงเพื่อตอบโต้กันต่อไปทางนี้นะคะทางด้านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยยังเน้นย้ำด้วยบอกว่าการตอบโต้เป็นหน้าที่ของกองทัพภาคที่สองที่จะดำเนินการต่อไปแล้วก็เป็นเรื่องของการทหารไม่สามารถบอกรายละเอียดได้เพราะว่าเป็นเรื่องของทางยุทธวิธีสามารถตัดสินใจได้เองเลยโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลถือว่าเป็นยุทธวิธีกองทัพภาคที่สองดำเนินการตอบโต้ได้เลยและก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะคะว่าในขณะนี้กองทัพโดยแม่ทัพภาคที่สองและรัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพยายามแก้ปัญหาให้ประเทศชาติบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ตลอดแนวชายแดนเราพยายามที่จะทำให้คลี่คลายโดยเร็วขอให้พี่น้องใช้ความอดทนในส่วนของกองทัพภาคที่สองเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดณปัจจุบันนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนหลังจากที่มีการปรับกำลังยังไม่มีการรุกล้ำอธิปไตยจนมามีการเหยียบกับบึ้มเนี่ยล่าสุดที่เราต้องแก้ปัญหากันให้ชัดเจนต่อไปส่วนในทางกองทัพบกแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินการต่อไปส่วนทหารเราเนี่ยก็จะเน้นย้ำว่าต้องดำเนินการตอบโต้ในส่วนที่เกี่ยวข้องทุกอย่างเราต้องดูสภาพแวดล้อมดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทางพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศแล้วก็เราเองด้วยยืนยันเลยนะคะว่าปัจจุบันกองทัพจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการปกป้องรักษาอธิปไตยค่ะ